ยี่สิบห้าปี พี่น้อยพี่น้อยให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ใจเสีย พี่น้อยจะไปแล้ว รักนะคะ
ก็ฝากถึงพี่น้อยนะคะว่าน้องๆคิดถึงก็เป็นหัวหน้าที่น่ารักมากค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อยขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเนื่องในโอกาสเกษียณราชการเปลี่ยนเส้นทางชีวิตนะคะจากที่ได้เคยทำงานร่วมกันมานานนะคะเราก็ได้มีความอบอุ่นมีความผูกพันระหว่างพี่น้องนะคะซึ่งก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพี่ๆน้องๆในวอร์ดนรีเวชของเรานะคะก็ในวาระเกษียณเปลี่ยนเส้นทางชีวิตนี้ก็ขอให้พี่น้อยมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงคงได้มีโอกาสเจอกันอีกนะคะสวัสดีค่ะ
ความรู้สึกที่มีต่อพี่น้อยล่ะคะเป็นหัวหน้าที่มีความรัก ให้ ต่อลูกน้องค่ะห่วงใยไม่ใช่ว่าเฉพาะลูกน้องรวมถึงครอบครัวของลูกน้องด้วยค่ะ แล้วก็เวลามาทำงานหัวหน้าก็ช่วยทุกอย่างเลยค่ะ
อยากจะบอกพี่น้อยนะคะว่าพี่น้อยเป็นพี่ที่น่ารักเป็นหัวหน้าที่น่ารักเป็นกันเองกับน้องๆมากที่สุดค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่น้อยช่วยน้องๆได้พี่น้อยจะทำโดยที่ไม่มีลังเลเลย ก็ขอให้พี่น้อยมีความสุขนะคะทุกคนรักและคิดถึงพี่น้อยมาก
ถ้าพูดถึงพี่น้อยนะคะ พี่น้อยนี่ก็คือว่า รักมากค่ะ คือความรู้สึกแล้วเป็นหัวหน้าที่ดีมากเป็นคนมีน้ำใจอบอ้อมอารีต่อน้องทุกคนเข้าใจน้องทุกคนแต่จะพูดถึงว่า เรื่อง <laughs> เรื่องเงินเช็คของทีไรก็ต้องคิดถึงพี่น้อยนะคะค่าน้ำห้าบาท <laughs> นางจะรับให้น้องทั้งหมดเลยนะคะ <laughs> ยังไงก็รักค่ะ
อยู่นรีเวชมาก็ยี่สิบเอ็ดปีแล้วนะคะคิดถึงพี่น้อยค่ะอยู่กับพี่น้อยทั้งเป็นพี่และก็เป็นหัวหน้าค่ะ รักพี่น้อยนะคะ
แต่วันแรกที่รู้จักพี่น้อยพี่น้อยเป็นทั้งพี่ ในที่ทำงานแล้วก็เป็นหัวหน้าในที่ทำงาน พี่น้อยเป็นที่ปรึกษาที่ดีค่ะ
รักไหมคะ
รักค่ะ
พูดถึงพี่น้อยก็คิดถึง เรื่อง คนทำจำหน่ายช่วยแล้วก็ถ้าหาอะไรไม่เจอจะโทรหานะคะ
ถ้ามาทำงานแล้วไม่เจอพี่น้อยก็คงจะเหงาเศร้าเปล่าเปลี่ยวกินข้าวก็คงไม่อร่อยแล้วใครจะช่วยหาของล่ะคะ จะหาของเจอไหมคะ
พี่น้อยพูดความรู้สึกถึงพี่น้อยใช่ไหมคะพี่น้อยเป็นหัวหน้าที่ เป็นกันเองกับลูกน้องมาก แบบน่ารัก พูดไม่ออก
ค่ะ ถ้าจะพูดถึงพี่น้อยนะคะ หัวหน้าตึกนรีเวชเป็นหัวหน้าที่ได้ใจลูกน้องอะค่ะ คือ เป็นที่นี่เป็นครอบครัวที่สองบ้านหลังสองของบ้านหลังที่สองของเรา เป็นทุกๆอย่างของน้อง เอ่อสามารถปรึกษาได้ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่อง เรื่องส่วนตัว
รักไหมคะ
พูดไม่ออกเหมือนกันค่ะ พี่น้อยน่ารักที่สุดเลยค่ะ
ถ้าให้เปรียบพี่น้อยเป็นสิ่งของหนึ่งอย่าง อ๋องขอเปรียบพี่น้อยเป็นร่ม ร่มที่ช่วยกันแดดกันฝน เหมือนสิ่งที่พี่น้อยได้ทำอยู่กับน้องๆ บางครั้ง เรารู้ว่าเราทำอะไรไม่ดีแต่สิ่งที่พี่น้อยทำอยู่คือรับแทนน้องทั้งหมด ซึ่งบางทีมันก็ทำให้พี่น้อยกดดัน ร่มคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าปลอดภัย ตอนนี้ ร่มเราก็จะได้พักแล้ว อยากบอกพี่น้อยว่ารักพี่น้อยรักมากค่ะ
วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลือนลางมีนาก็ยังเลือนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านามทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มีไม่เคยไม่คิดถึงเธอ วันจันทร์ฉันคอยอยู่วันอังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลือนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ